เราไปติดตามในเรื่องของค่ายัดถัง200 ลิตร นะครับ ที่เชียงรายเนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าเป็นใครมาจากไหน นี่เราจะลองให้ท่านได้ไปพบกับความคืบหน้าในเรื่องของ ค่าถ่วงน้ำยัดใส่ถังและก็ถ่วงน้ำครับ ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ จากกรณีที่ร้อยตำรวจเอกกนภัทรยาท้วมรองสารวัตรสอบสวนสถานีแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายร่วมกับฝ่ายปกครองแม่ฟ้าหลวงทหารบก.ควบคุมชกม.2 กองกำลังผาเมืองและผู้นำชุมชนได้ร่วมกันตรวจสอบศพชายหนึ่งคนถูกฆ่าแล้วนำมายัดใส่ถัง น้ำมันขนาด200 ลิตรลอยกลางหนองน้ำหมู่บ้านเทิดไทยหมู่ที่1ตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่8มีนาคมที่ผ่านมานี่นะครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่า1สัปดาห์จนไม่เหลือเค้าโครงรูปพรรณเดิมเลยนะครับล่าสุดจากการตรวจสอบสภาพศพในที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่องรอยกระสุนปืนรอยของมีคมหรือร่องรอยของแข็งกระทบแต่เนื่องจากศพมันเน่าเปื่อยอะเนาะ มันก็เลยมันย่อยหมดแล้วเนี่ยเป็นอาทิตย์แล้วก็มันยัดอยู่ในถังนี่มันจะเหลืออะไรเนาะ ก็ทำให้ ผลการตรวจสอบไม่ชัดเจน นั่นนะครับจึงได้นำส่งชันสูตรพลิกศพที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เพื่อความชัดเจนซึ่งหลังจากที่ได้พบศพในวันนี้นะครับทางฝ่ายปกครองอำเภอแม่ฟ้าหลวงและก็อำเภอทางสถานีตำรวจแม่ฟ้าหลวงได้แจ้งชาวบ้านตามหมู่บ้านและตำบลต่างๆให้ตรวจสอบญาติของตนว่ามีใครสูญหายบ้างหรือไม่อะไรยังไงเคยไปแจ้งความไหมเนี่ย ก็ถ้าหากใครไปแจ้งความหรือสงสัยอะไรก็ขอให้มาดูหน่อยเถอะนะครับมาตรวจสอบหน่อยจะได้เอา DNA อะไรไปตรวจสอบว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับเพราะจุดที่พบศพอยู่ห่างจากชายแดนประมาณ13กิโลเมตรโอ้โห13กิโลเมตรมันก็ไม่ไกลอะเนาะ ถ้าใช้รถก็นิดเดียวแต่ถ้าเป็นป่าเป็นเขาถ้าคนอยู่ป่าอยู่เขาเดินก็แป๊บเดียวเองเนาะ จากการตรวจสอบจากของการแต่งกายของผู้ตายนะพบว่าค่อนข้าง ภูมิฐานนะครับมีฐานะโอ้โหเราดูได้ไงมีฐานะเนี่ย สวมใส่กางเกงยาวเสื้อยืดประทับด้วยเสื้อแขนยาวผ้าคลุมไหล่ผืนใหญ่สีเขียว สวมใส่นาฬิกาข้อมือสีทองรูปร่างสูงยาว เขาบอกกับพบว่ามีตามสัญลักษณ์ของเนตรนารีหรือใช้ในนักเรียนหญิงนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในถุง ที่ตรวจสอบนะครับ ก่อนที่จะเอาศพลงถังก็ใส่ในถุงกระสอบก่อนนะครับ ก็มีหลอดกาแฟคล้ายกับ ที่ใช้บรรจุยาเสพติดประเภทเฮโรอีนนะครับ1หลอด ไฟแช็ก1อันซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ใช้เป็นหลักฐานสำหรับผู้พบศพ สุดสยอง กลางหนองน้ำครั้งนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ได้บอกว่าช่วงเย็นวันที่ 8 แล้วที่ผ่านมาแล้วครับ โดยมีพบถังน้ำมันลอยมาตุ๊บป่องตุ๊บป่องนะครับ อยู่กลางหนองน้ำก็ผูนี่ชาวบ้านก็เข้าไปดูกลิ่นมันก็เหม็นคุ้งแล้วครับโอ้กลุ่มวัยรุ่นจึงได้ช่วยกันนำเข้ามาฝั่งโดยไม่ทราบว่าภายในนั้นมีศพตอนแรกเขาไม่รู้นะครับ ลากมาก่อน พอเปิดดูมันกลิ่นมันอะไร จะปานนั้นนะเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นใคร นะครับ ตอนนี้แจ้งไปทาง ผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรละบอกว่า บ้านใครสงสัยมั้งหายมั้งก็เอามาดูหน่อยมาดูหน่อยนะครับ ไปดูได้เลยครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายครับ